สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมเอกเลิฟเลิฟนะครับ วันนี้นะครับมาเสนอ โครงการบ้านดีๆ ใกล้ๆกับอุตสาหกรรมอมตะซิตี้โซนจีนนะครับ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวพื้นที่เริ่มต้นที่ 50 ตารางวานะครับ โครงการชื่อว่าโครงการ เอ็นที วิลล์ นะครับก็เป็นบ้านเดี่ยวที่ถือว่าราคาไม่แพงแล้วก็ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่ 51 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวเป็นสัดส่วน พื้นที่จอดรถต่อเติมให้ จอดได้ 2 คันนะครับ ตรงนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นของแถมมากมายเลยนะครับ ที่จะมาให้กับทางคุณลูกค้านะครับ ตรงนี้นะครับ เราเปิดจอแล้วนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามรีวิวภายในด้วยครับ
Hello nice people, kembali lagi bersama saya, Febri Hands.
Mantap.
Mantap.